แนะนำร้านเติมเกม FC Mobile ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวดเร็วปลอดภัยร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile ครับแต่วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้เหมือนเดิมนะครับ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับนักเตะ FOOTYVERS week 2นะครับ แล้วก็มีตั๋วนะครับ ตั๋วเวทมนต์โค้งนะครับของเดวิดเบคแฮมนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตั๋วเวทมนต์โค้งนะครับเราสามารถรับได้ทุกวันนะครับ โดยการเลือกทำภารกิจนะครับ แล้วก็เลือกนักเตะข้างหน้าให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับว่าเราสามารถรับได้ยังไงนะครับ นี่นะครับการเลือกทำภารกิจของเรานะครับกุลิตให้เลือกอันแรกนะครับ อาซาให้เลือกอันที่3นะครับ แล้วก็ชวายสไตเกอร์นะครับให้เลือกอันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับว่าเลือกตัวไหนจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นตารางที่เราต้องทำนะครับ ของกุลิตนะครับ จะมี assist 2ประตูนะครับ assist 2ลูกนะครับ ของทีมชาตินักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ห้ามเสียประตูนะครับ แล้วก็มีทำประตูจากวานบัตเทนนะครับ ของกุลิตมี 3 หัวข้อนี้นะครับ ที่จะได้กุญแจนะครับ ส่วนเอเดนอาซานะครับ มีเลี้ยงบอลนะครับ เลี้ยงบอลสำเร็จ 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำประตูจากนักเตะเชลซีนะครับ แล้วก็ทำประตูจากเอเดนอาซานะครับ เลือกนักเตะเลือกทำกิจกรรม ให้เหมาะสมนะครับกับที่นักเตะของเรามีนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวให้ยุ่งยากนะครับ ส่วนชวายสไตเกอร์เนี่ยก็มีทำ1ประตูนะครับของนักเตะบาเยิร์นนะครับ แล้วก็ชนะแมตช์นะครับ แล้วก็ทำ2ลูกนะครับจากนักเตะกิจกรรมปัจจุบันนะครับ นักเตะFOOTYVERSนะครับ1ตัวนะครับ ก็แต่ละภารกิจก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เลือกให้ถูกนะครับมาครับมีเพชรอยู่ 11,000 นะครับ เดี๋ยวมาจัดแพ็กกันดีกว่า เอา109นะครับ 7,500 ไปเลย เราลุ้นตัวดีๆไปเลยนะครับอยากได้เนี่ยครับโยฮันครับนะครับ เฟอร์นิดาน เจซินโย ได้หมดครับ113เนี่ยได้หมดเลยฮะ 3-4 ตัวเนี่ย ใครก็ได้ มา 7,500 เพชร เฮ้ย โอ้ ขึ้นนิดเดียวอะเมื่อกี้เหมือนขึ้นนิดเดียวนะครับ ผมว่าน่าจะตรง rate นะ ผมน่าจะตรง rate 109นี่แหละ เดี๋ยวไปตีเป็นชิ้นส่วนได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้โห แม่ ฮอลแลนด์มาแล้วนะเมื่อกี้นี้ CAM ก็มาแล้วนะครับ โอ้โห เป็นเคอร์เคสได้ไง โอ้ความเร็วมีความเร็วนะครับเนี่ย โอ้โห speed ต้นนี่จัดมากนะครับ140นะครับ น่าจะแลกเป็นชิ้นส่วนได้ครับ เหลือ 4,000 เดี๋ยวไว้เปิด 3,000 เพชรนะครับ พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนักเตะ week 2นะครับว่าจะมีใครมาบ้างนะครับ ตัวแรกครับ 111 โทนี่คักโปนะครับจากลิเวอร์พูลครับ ตัวถัดมาครับ 110 LB ครับคาราฟิโอลี่จากอาร์เซนอลนะครับ ตัวถัดมาครับ 111 RB นะครับชุนคุนเด้จากบาซ่าครับ ตัวถัดมาครับ 110 RW นะครับบาฮิมดีอาร์ครับจากมาดริดนะครับ 111 RW ฟิลโฟเดนนะครับจากแมนซิตี้นะครับ 111 ประตูครับ มาร์ติเนสครับจากวิลล่านะครับ 112 LW ครับลาฟาเอลเลอัลนะครับ 112 CDM ครับ คาเซมิโร่เด็กผีครับ 112 CM ครับ มาชิซิโอครับ 112 ST ครับ ดักลิสครับ เนี่ยครับอาซา113 LW นะครับ แล้วก็ 113 ST ครับเฟอร์นันโด ตอเรสครับผม 113 GK ประตูครับ วันเดอร์ซา ส่วนรุดกุลิตนะครับน่าจะมานะครับแต่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น week ไหนนะครับก็ต้องรอลุ้นเอาครับผมว่าไม่ week 3ก็ week 4นะครับสำหรับรุดกุลิตนะครับ แล้วก็มีชไวสไตเกอร์ครับ ตัวนี้ก็มาแน่นอนครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะมา week ไหนนะ ก็มีกุลิตสไตเกอร์แล้วก็อาซานะครับที่จะเข้ามาแน่ๆนะครับเพราะว่ามี ภารกิจข้างหน้านะครับส่วนอาซาเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะมา week 2นะครับ ตัวถัดมาครับ113 ST โรนัลโดครับ R9 นะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าอาจจะมา week สุดท้ายนะครับสำหรับ R9 นะ ก็มาแน่นอนอยู่แล้วครับกิจนี้นะ แล้วก็113 ST ครับ รัฐ น่าจะอ่านว่ารัฐป่ะวะเนี่ยถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเนี่ยกองหน้าทีมชาติเวลนะครับตำนานนะ แล้วก็มี113นะครับชไมเคิลนะครับ ปีเตอร์ชไมเคิลนะ ก็มี113 CB ครับเนต้า นี่นะครับก็เป็นข้อมูลนักเตะ week 2ที่นำมาฝากกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับส่วนมากผมว่าอาซาน่าจะมานะครับ week 2นะครับเป็นข้อมูลคาดการณ์ที่นำมาฝากกันนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ